มื้อนี้ก็จะมาตอบข้อความอันข้อความแม่ป้านี่เนาะ <laughs> เพิ่นว่าประเทศลาวสงบนะ มันสงบแท้ อันเจ้าตัวตัวเองลอกตัวเองหั้นนะ ตัวตัวเองลอกตัวเองไปแต่ละมื้อพอให้มันแล้วค่ำไปติ อย่าซุเบิ่งหลาย อันซ่องที่ว่าค่อยบ่เกี่ยวหั่นกับอันซ่องที่เขาเปิดแต่กองประชุมหั่น ยุคนี้มันทันสมัยไปให้เขาอัน ไปให้ทันเขาแน่ แม่นละบ่สงบเสงี่ยมละบ่เบิ่งนะแม เสียงรถก็สิบ่มีละเพราะว่าน้ำมันขาด ขาดเขินน้ำมันหลายในประเทศเดี๋ยวนี้หั่น สงบเสงี่ยมหลายฆ่ากันตายนี่ ฆ่ากันตายยิงกันตายปิดข้าวเกลื่อน ค่ายาบ้ายาม่านี่โอ้ยซ้ำกะว่าเขาขายยาบ้ายาม่า หาซื้อขนมฮอนยังยากก่อนซ้ำ เบิ่งขี้ยางัดแงะอันไปลักงัดแงะเฮือนเขาแต่ละมื้อหั่น ข้าวก็บ่ออก ความอยากให้สงบ ตัวจริงหั่นนะมันจิเละเทะแล้ว อย่าหาว่าเดี๋ยวจิว่ามาว่าเว้าให้ค่อยบ่ดูถูกเขาบ่ได้ดูถูกหรอกมันคือความจริง พวกแก้วต้องแยกให้ออกว่าอันใดคือความจริงอันใดกับคำว่าดูถูกแยกให้ออกก่อนเด้อ ถ้าคนว่าความจริงแล้วว่าให้เขาว่าดูถูก อันนั้นนั่นคน มีสมองท่ออัน เจ็บใจน้อย เนี่ย ต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน ความว่าอันสงบเสงี่ยม อันโจรปุ้นห้านคำ มันปุ้นไปแล้วมันกลับมาปุ้นอีกแล้วก็มันกลับไปอีกมันกลับเข้ามาอีกข้ามไปไทยเข้าออกเข้าออกกันซั่น ยังบ่มีข้าวยังซ่องเดียวที่ไว้ใจแล้วก็ทันใจแล้วก็ทันเหตุการณ์บ้านเมืองฮู้ทุกแง่มอัน ฮู้ทุกซอกทุกลืบของลาวหั่นต้องส่งโจเซฟเด้อค่อยแนะนำเจ้าไปโลด ทันเหตุการณ์ทุกอย่างฮู้ฮู้กระทั่งไผเป็นเมียน้อยไผ มันฮู้ทุกเรื่อง ไปโลดค่อยแนะนำให้ ข่าวสารบ้านเมืองนะไผฆ่ากันบ่ฆ่ากันเดี๋ยวนี้จีนเทาเต็มเนี่ยมันไล่ฆ่ากันบึ้นๆอยู่กลางคืนมันคิ บ่ว่าแต่จีนเทาบ่ว่าแต่เวียดเต็มอันเนี้ยขี่รถตำคนตายนี่ มันจ่ายสองล้านถ้ามันบ่อันถ้าคนอื่นบ่เอาลงหั่น บ่มีไผฮู้ซ้ำความบ่อยากให้สงบ สงบเสงี่ยมหม้องใดตัวตัวเองไปแต่ละมื้อตัวตัวเองไปแต่บ่นั้นความบ่อยากให้สงบแฮงผู้ใดเว้าความจริงผู้ใดเว้าในสภาบ่นอกสภาคนธรรมดาบ่หรือว่าหยังก็อย่าอุ้มก็หายเบิดอันความบ่อยากให้อันสงบแฮงหั้นนะ คิดเบิ่งแต่เท่านั้นแหละ บ่อายแน่บ่ถามแม่นบ่อายปากแน่บ่ พยายามเฮ็ดลับหูลับตาไป พอตื่นก็ตื่นแล้ว ซุมื้อนี้เขาฮู้ไปแล้ว เขากำลังพัฒนารอบด้าน อันข้อยเลยอยากหัวเดะ พัฒนาหยังเจ้า ตั๋วประชาชน ตั๋วเขาหั้น สร้างละครลิงให้เขาเบิ่งหั้น กำลังพัฒนาเบิดปีเบิดชาติ เว้า เว้าแล้วก็บ่แล้วจักเทื่อ เว้าไปแล้วก็วนมา อันกับอันสมัยสงครามหั้น บ่แหกตาเบิ่งติ เขาก็ไล่เลี่ยพวกเจ้าบ่แม่นน่ะ บ้านอันอ้อมคนอยู่อ้อมเรือนพวกเจ้าหั้นน่ะ เขาก็ปลดปล่อยไล่เลี่ยพวกเจ้า เขาก็บ่ได้มีสงครามนี่ล่ะ เป็นหยังคือเขาไปไกลล่ะ แม้แต่เวียดนาม แม้แต่ไทย เขาไปไกลแล้ว จุเจ้ายัง ยังจิมาเว้าคำเดิมๆว่ากำลังพัฒนา กำลังพัฒนา กำลังสร้างสา หอบด้าน ด้านใด <laughs> ด้านใดก็ถามหน่อยเด้อ มันมีด้านใดกำลังพัฒนาหั่น เบิ่งใส่ทางก็บู๊ย อันจักขุมจักพ่อหยังกะบวกควาย เบิ่งใส่ว่ารถไฟกระตือรือร้นว่าหนี้ท่วมหัวหนี้ล้นประเทศ นี่บ่กำลังพัฒนาเจ้า เบิ่งใส่ว่าเขื่อนไฟฟ้าก็บ่มีเป็นของตัวเองจักอย่าง เบิ่งใส่ว่าสินค้าส่งออกก็บ่เห็นจักอย่าง อันใดคือคำว่าพัฒนาเจ้า เอาดีๆ สวัสดิการอิหยังมีให้เด็กน้อย เด็กน้อยเกิดใหม่นี่ ใหม่นี่วัคซีนฟรีก็บ่ได้มีให้เขาซ้ำ ต่างประเทศนี่วัคซีนนี่เขาให้ฟรีโลดได๋ เด็กน้อยเกิดใหม่นี่เขาฉีดฟรีไปทั้งนั้น ฉีดฟรีจนห้าหกปีพู้น การศึกษา การศึกษาเอาหยังมาเข้าฮอดเข้าถึง ถามแม่บ้านนอกต้องไปนั่ง ไอ้ เรียนหนังสือ อันฝากระต๊อบห่างๆ ฝากระต๊อบไม้เหี้ยขาดมาแปะใส่หั่น ฝนตกฟ้าฮ้อง ปิวว่อนออก บ่ก็นั่งตากแดดเรียน บ่ก็ไปนั่งใต้กองล่างเรือนเรียน ซี้น่ะ เขาได้รับการศึกษา อย่าสู่ตั๋วตัวเอง พอตื่นก็ตื่น ถ้าบ่ฮู้ก็พู้น ไปเบิ่งช่องบักโจเซฟเด้อ ไปเบิ่งช่องบักโจเซฟเด้อแม่ใหญ่เด้อ เจ้าจิได้ฮู้ได้เห็น ได้ทันเหตุการณ์บ้านเมืองนำเขา